Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
วันนี้เราจะมา
ในขณะที่ทุกคนกำลังอยู่ในโหมดพักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่นั้น ก็ได้มีการเตรียมกับพี่ลุงนะคะ ให้พาพี่ดาวเนี่ยออกไปซื้อของข้างนอก พาเขาออกไปก่อนที
นี่คือเซอร์ไพรส์จากทีมงาน
เราก็ได้แอบหนีมาเริ่มปฏิบัติการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณเจ้านายสุดสวยของเรา คุณดาวฟินเวอร์นั่นเอง
เอาละฮะและในขณะนี้ ได้เป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์คุณลองดาวฟินเวอร์นะครับวันนี้
พอทางสะดวกทุกคนก็รีบมาช่วยกันจัดเตรียมตกแต่งสถานที่ติดลูกโป่งลูกโป่งเปิดฟงเปิดไฟโหทำกันอย่างเมามันและวุ่นวายมาก
เราก็เตรียมงานไว้แล้วเป็นแบบนี้
เดี๋ยววุ่นวายแบบนี้
ไหมไหมไหม
หวังว่าพี่ดาวจะชอบสิ่งที่น้องๆทำให้นะคะนี่คือความตั้งใจจากทีมงานที่มอบให้พี่ดาวฟินเวอร์จ้า
โอเคนี่นะครับทุกคน
ไฟไฟติดปะเนี่ย
เซอร์ไพรส์วันเกิดอันนี้คือเค้กนะครับทุกคน
จากทีมทีมงานของ
ทีมงาน
เออ
หน้าตาไม่ค่อยจอยเท่าไหร่นะคน
เราจะมีเทียน
สักพักสายส่งสัญญาณมาบอกว่า พี่ดาวกำลังมาพี่ดาวกำลังมา
ไปไหนหมดอ่ะ
อ้าวของก็ไม่เก็บ
ดาว อุ้ย
อุ้ย
เร็ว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 
จ้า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  ไปไปไป Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟให้หน่อย
ใครเป็นคนคิด ผู้ใดคือเทียนนี่
โอ้โห
ขอเชิญพี่ดาวดื่มด่ำกับงานในวันนี้นะ เป็นความปรารถนาดีๆจากลูกน้องที่หวังดีครับ
ลูกน้องที่หวังดี
นี่ใครจ้างมัคคทายกมาเนี่ยฮัลโหล
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
Happy birthday to you Happy birthday to you อ่ะอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยพี่ลุง
เป็นน้องๆตั้งใจให้พี่ดาวครับผมดูจากหน้าทุกคน ดูจากหน้าที่ย้อนไทม์ไลน์มาผิด
เป็นไงพี่ดีใจไหมดีใจไหม
ใครกำลังมองอยู่ใคร ใคร
อยากให้ดู
ใคร
อ่ะพี่ดาวใครอ่ะพี่ดาว
ใคร ย้อนมาก ย้อนกี่ปีเนี่ย กี่ปี
อันนี้ใคร
อันนี้ใคร พนักงานใหม่เหรอ
แกงเหรอ
แล้วไอ้นี่กงยูเหรอ
หล่ออยู่แล้ว
เอ้ย
อ่ะเป่าก่อนพี่เป่าก่อน
เอาเป่าเป่าเป่าเอานี้ก่อน
อธิษฐานก่อน
อันนี้ผมให้เกียรติจากผู้จัดการของเรานะครับผม
เฮ้ย สิบสาม สิบสาม
มีกงอายุด้วย
ปิดปากด้วยนะ
นี่
ว่าแบบพี่ได้กินหมูเด้งเหรอพี่
โอ้โหน่ารักมาก
จะกินน้องลงไหมเนี่ย เท่าเทียนนี้มาใส่น้องหมูเด้งจะโกรธไหมเนี่ย
น่าจะไส้น่าจะไส้แตก
หมูเด้งจะโกรธเราไหมเนี่ยถ้าเราปักคนเนี้ย
กินเลยอ่ะอุ้ยน่ารักมากดูตาน้องสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่เค้กวันเกิดดาวนะ
จริงมาก อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไป
อุ้ยอุ้ย
คืนนี้จัดหนักจัดเต็ม ขอให้เป็นคนน่ารักแบบนี้ต่อทุกคนตลอดไป
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ คุณนครหอมแก้มพี่อภินเบอร์ หอมแก้มหนึ่งทีผมตัวนี้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแกะของขวัญไปแกะของขวัญขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณสำหรับเค้กขอบคุณที่ จัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนหามาเนี่ย นี่
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้พี่ดาวเป็นพี่ดาวที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ